สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนมะขามหวานอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีมะขามหวานทั้งหมดประมาณ สามร้อยแปดสิบ ต้น อายุ สี่ ปี มีทั้งหมด สาม สายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์สีทอง พันธุ์สีชมพู และพันธุ์ขันตี ตอนนี้ต้นมะขามหวานแต่ละต้นสวยสมบูรณ์ งามทุกต้นเลยนะครับ ปีนี้ให้ผลผลิตเป็นปีแรก ตอนนี้ต้นมะขามหวานอายุเพียงแค่ สี่ ปี ต้นก็ยังสาวๆอยู่นะครับ ก็จะให้ผลผลิตอีกยาวๆหลายสิบปี ส่วนเรื่องการดูแลสวนมะขามหวานดูแลไม่ยากเลยนะครับ ทนแดดทนฝนทนร้อนทนหนาวได้ดี ต้นมะขามหวานไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับ รอให้ฝนตกลงมารดเพียงเท่านั้นก็พอ เวลาต้นมะขามหวานเป็นดอก ให้ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมน เพื่อให้ติดลูกติดดอกไม่ร่วงหล่นนะครับ และทำให้ลูกดกด้วยนะครับ และส่วนรสชาติของมะขามหวานก็หวานอร่อย ขึ้นชื่อมะขามหวานหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่แล้วนะครับ สวนมะขามหวานแปลงนี้ มีเนื้อที่ทำเอกสารทั้งหมด สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบแปด ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้น ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ท่านใดที่สนใจสวนมะขามหวานแปลงนี้ นัดชมสวนมะขามหวานกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ และส่วนเรื่องราคา ท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนมะขามหวานท่านได้โดยตรงเลยนะครับ สวนมะขามหวานแปลงนี้เป็นสวนมะขามหวานแปลงสวย เป็นที่ดินแปลงสวย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับ มีวิวเขาล้อมรอบบรรยากาศดี อากาศดีมากเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ตอนนี้เป็นถนนหินลูกรังอยู่นะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม เมตร แยกจากถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข สองสองเจ็ดห้า เข้ามาประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านหลังความยาวอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางซ้ายความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาความยาวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงก็จะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ตลาดร้านค้าแหล่งของกินของใช้อีกมากมายนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช้างตะลูด หนึ่ง กิโลนะครับ ส่วนไฟฟ้าน้ำประปาก็ยังเข้าไม่ถึงประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้อำเภอหล่มสัก สามสิบสอง กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่สิบ กิโล ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับสวนมะขามหวานแปลงนี้ ก็มีมากมายหลายแห่งเลยนะครับ อยู่ใกล้ภูทับเบิก หกสิบ กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ห้าสิบ กิโล จุดชมวิวทะเลหมอก หน้าอำเภอเขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ หกสิบแปด กิโล และสวนน้ำตกตาดหมอก สี่สิบ กิโลนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนมะขามหวานแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ